กาญจนบุรีรองผู้ว่าการเปิดกิจกรรม Kick off โครงการพัฒนาและดูแลแหล่งน้ำดิบเพื่อการผลิตน้ำบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการผลิตน้ำประปาที่ได้คุณภาพและการดูแลรักษาแหล่งน้ำดิบ วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ที่โรงผลิตน้ำประปาเทศบาลตำบลหนองบัว หมู่ที่ แปด ตำบลหนองบัว อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ว่าที่ร้อยตรีศุภมงคลบูชาถ่ายเทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม Kick off โครงการพัฒนาและดูแลแหล่งน้ำดิบเพื่อการผลิตน้ำประปาให้ความรู้เกี่ยวกับการผลิตน้ำประปาที่ได้คุณภาพและการดูแลรักษาแหล่งน้ำดิบ โดยมีนายนครชัยสิงห์กลิ่นขจรผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมและพัฒนาท้องถิ่นเป็นผู้กล่าวรายงาน มีนางวันดีมั่นสวัสดิ์ผู้อำนวยการกลุ่มงานมาตรฐานการบริหารงานบุคคลท้องถิ่น นายการคงเจริญผู้อำนวยการกลุ่มงานบริการสาธารณะท้องถิ่นและประสานงานท้องถิ่นอำเภอ นางเอื้อมพรคุ้มภัยหัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไปข้าราชการพนักงานสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดกาญจนบุรี ปลัดบุคลากรสำนักงานเทศบาลตำบลหนองบัว ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ ผู้ใหญ่บ้านอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก และผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนร่วมพิธีเปิดในครั้งนี้อย่างพร้อมเพรียงกันสืบเนื่องจากกระทรวงมหาดไทยได้กำหนด ห้า นโยบายหลักที่จะนำไปสู่เป้าหมายการบำบัดทุกข์บำรุงสุขเพื่อคุณภาพชีวิตของประชาชนที่ดีขึ้น ทั้ง สาม ด้านได้แก่ด้านความมั่นคง ด้านเศรษฐกิจ และด้านความสะดวกสบาย โดย ห้า นโยบายหลักประกอบด้วย หนึ่ง การจัดระเบียบสังคมปราบปรามผู้มีอิทธิพล สอง การปราบปรามและป้องกันยาเสพติด สาม การสร้างอาชีพเพิ่มรายได้ให้กับประชาชน สี่ การส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน และ ห้า การจัดให้มีน้ำดื่มสะอาดบริการประชาชน ดังนั้นเพื่อเป็นการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของกระทรวงมหาดไทย ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นโยบายด้านที่ ห้า การจัดให้มีน้ำดื่มสะอาดบริการประชาชนให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และรักษาไว้ซึ่งแหล่งน้ำดิบที่ใช้ผลิตระบบน้ำประปาให้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีคุณภาพ ถูกต้องตามหลักอนามัยสิ่งแวดล้อม และปลอดภัยต่อการอุปโภคและบริโภคของประชาชนในท้องถิ่นอย่างยั่งยืนตลอดไป กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้กำหนดกิจกรรม Kick off โครงการพัฒนาและดูแลแหล่งน้ำ น้ำดิบเพื่อการผลิตน้ำประปา และให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง จัดกิจกรรมพร้อมกันในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยให้จังหวัดร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการจัดกิจกรรมดังกล่าวนั้นสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดกาญจนบุรีได้กำหนดจัดกิจกรรม Kick off โครงการพัฒนาแหล่งน้ำดิบเพื่อการผลิตน้ำประปา ให้ความรู้เกี่ยวกับการผลิตน้ำประปาที่ได้คุณภาพ และการดูแลรักษาแหล่งน้ำดิบ ร่วมกับเทศบาลตำบลหนองบัว
นี่เหมือนรถสิบล้อเลยนะ น้ำร้อนในในแม่น้ำเนี่ยเครื่องนี้จะพาลงมาได้ครับ
ครับเอ่อตรงนี้เป็นโครงการของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ ที่จะให้เอ่อทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้มีการพัฒนาและดูแลแหล่งน้ำดิบในการผลิตน้ำประปาที่สะอาดและมีคุณภาพให้ประชาชนได้ใช้อย่างทั่วถึงนะฮะซึ่งทางกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้มอบหมายให้สำนักงานท้องถิ่นจังหวัดร่วมกับเทศบาลอบตในพื้นที่นะครับ Kick off ร่วมกันในวันนี้นะครับซึ่งทางจังหวัดกาญจนบุรี โดยสำนักงานท้องถิ่นจังหวัดนะฮะได้ร่วมกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านศุภมงคลบูชาไทยเทศนะครับก็ได้มาทำการ Kick off นะฮะเปิดโครงการพัฒนาและดูแลแหล่งน้ำดิบนะครับเพื่อการผลิตน้ำประปาที่มีคุณภาพและใสสะอาดให้กับประชาชนในวันนี้ที่เทศบาลตำบลหนองบัวนะครับก็ขอทุกท่านได้ร่วมกันพัฒนาระบบประปานะฮะดูแลรักษาความสะอาดแหล่งน้ำนะครับแล้วก็ดูแลสิ่งแวดล้อมเพื่อให้ได้น้ำประปาที่มีคุณภาพต่อไปครับ
ครับจากข้อมูลครับในพื้นที่ของเทศบาลตำบลหนองบัวปริมาณน้ำที่ใช้อยู่มีความเพียงพอไหม
ผม มีความเพียงพอครับณปัจจุบันนี้นะฮะทางเทศบาลตำบลหนองบัวนะฮะได้พัฒนาศักยภาพนะครับในการผลิตน้ำประปานะฮะให้เพียงพอกับจำนวนประชากรที่มีอยู่ซึ่งเดิมเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอนะฮะแต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาทางเทศบาลตำบลหนองบัวนะฮะได้ขอรับการสนับสนุนสนับสนุนงบประมาณจาก ส่วนกลางนะครับแล้วก็มาขยาย การผลิตเพื่อให้ได้ประปาที่มีคุณภาพนะครับเพียงพอซึ่งเดิมเนี่ยผลิตได้เพียงไม่ถึงไม่ถึง หนึ่งพัน คิวนะฮะดั้งเดิมนะฮะปัจจุบันนี้ได้ <coughs> ได้ได้ปริมาณเพียงพอนะฮะประมาณ สามถึงสี่พัน คิวนะครับต่อ <coughs> ต่อต่อปริมาณต่อประชาชนประชากรในพื้นที่นะฮะต่อครัวเรือนในพื้นที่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 ขอรับบริการครับผม
แล้วนอกเหนือครับจาก เรียกว่าปัญหาเรื่องน้ำที่มี เพียงพออยู่แล้วแต่ปัญหาอุปสรรคด้านอื่นๆนะครับกับน้ำมีไหมครับ
ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องน้ำนะฮะเท่าที่ทราบนะครับของเทศบาลตำบลหนองบัวนะฮะก็จะเป็นเรื่องน้ำขุ่นนะฮะของที่มาจากทางลำตะเพินซึ่งซึ่งทำให้การผลิตเนี่ยจะต้องใช้ คลอรีนและใช้สารส้มในปริมาณที่มากซึ่งซึ่งบางวันมากถึง หนึ่งพัน หนึ่ง หนึ่งพัน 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 คิวหรือ หนึ่งพัน ตันผมไม่แน่ใจนะฮะซึ่งมากกว่าปกติซึ่งปกติเนี่ยถ้าใช้น้ำจากเขื่อนแล้วมีความใสกว่า <coughs> จะใช้เพียง สองถึงสามร้อย นะครับซึ่งทำให้เกิดค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นนะครับรวมทั้งค่าไฟที่เพิ่มขึ้นในการกรองน้ำประปาครับผม
ท้ายสุดครับอยากให้ฝากถึงประชาชนผู้ใช้น้ำครับ
ครับก็ <coughs> ทาง องค์กรทางสำนักงานท้องถิ่นจังหวัดนะฮะ <coughs> ร่วมกับทางเทศบาลนะครับ ทุกแห่งนะฮะและอบตทุกแห่งนะครับ ก็จะร่วมกัน <coughs> พัฒนาระบบการผลิตน้ำประปาให้มีคุณภาพยิ่งขึ้นนะฮะทั้งปริมาณที่เพียงพอ แล้วก็ขอให้ทาง ประชาชนนะครับได้ร่วมกันนะฮะดูแลรักษาแหล่งน้ำดิบของท่านนะครับ ต้นน้ำของท่านนะครับ และสิ่งแวดล้อมบริเวณรอบ การผลิตน้ำประปาของท่าน ให้มีความสะอาดปลอดภัย เหมาะสำหรับการนำไปผลิตน้ำประปาเพื่ออุปโภคบริโภคต่อไปครับผม